สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับสำหรับเซลล์ต้นนะครับ FordVRP จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาส่งคุณพ่อนะครับ ประสงค์สินนะครับ
แล้วคน
เสรพลนะครับอยู่อำเภอ
ไม่
ห้วยเม็กนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนิดนึงครับว่าการบริการการติดต่อการดำเนินการไฟแนนซ์เป็นยังไงครับพ่อ
เกี่ยวกับการให้นั่นก็ได้รับความสะดวกเกี่ยวกับข้อมูลทาง
แคมเปญชัดเจน
จำเป็นชัดเจน
กลางหมด
ขั้นตอนชัดเจน
กลางหมดชัดเจน
ขั้นตอนชัดเจนเท่าที่เรียกเอาแบบใดนะครับ
เป็นเหมือนนะครับมีหลากหลายแคมเปญ
เรียกได้ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าถูกใจ
ถือใจว่าพ่อสวยป่ะ
ตามสเปคที่อยากได้ครับ
แต่ถือใจร้ายนะครับเนาะมา
ครับผม
ถือใจร้าย
ทางว่ารถอันนี้ เป็นรถที่ค้ำที่คุณของครอบครัว
ครับ ครับมื้อนี้กะประมาณนี้นะครับสำหรับเซลล์ต้นนะครับขายรถ Ford VIP อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับคลิปต่อไปท่านที่ไปส่งรถอยู่จังหวัดใดอำเภอใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ